เด็กๆพูดดังๆนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวสามสองหนึ่งแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็แนะนำตัวทีละคนเลยนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรา PERSES
สวัสดีครับผมพักกี้ PERSES ครับ
สวัสดีครับผมกฤติน PERSES ครับ
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
สวัสดีครับปัง PERSES นะครับ
วันนี้ PERSES มางาน Guitar Mag เป็นปีแรกใช่ไหมเอ่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็มางานกีตาร์มาเป็นปีแรกครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่ามีพี่ๆศิลปินที่เราชื่นชอบครับ แล้วก็อยากจะมาดูด้วยตาเนื้อจริงๆครับ แล้วก็มาเชียร์น้องทิกเกอร์ด้วยครับผม
วันนี้ก็คือเรามาร่วมงานเฉยๆอยากมีโชว์หรือมีอะไรไหมเอ่ย
อ่าวันนี้เราเรามามามาร่วมงานเฉยๆครับผมวันนี้
ใช่ครับมาให้กำลังใจครับ
มา ใช่มามาเชียร์น้องทิกเกอร์แล้วก็ศิลปินในค่ายเราด้วยครับ
ส่วนโชว์ก็แบบว่าฝากน้องทิกเกอร์เป็นตัวแทนค่าย G'NEST ไปลุยเลยครับ
ครับผม
นอกจากทิกเกอร์แล้วมีเชียร์ใครอีกบ้าง
โอ้
เอาอยากรู้ที่แต่ละคนเชียร์ใคร
อ่ะฝั่งโน้นก่อนเลย
เชียร์ใครเชียร์ใคร
ผมมาเชียร์ทุกคนเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่เห็นก็มีแบบพี่ๆหลายคนมากครับที่แบบเราเคยฟังตั้งแต่เด็กอะครับ แล้ววันนี้เราได้เจอเขารู้สึกว่าดีใจมากๆครับ
ผมสำหรับผมก็มีหลายวงที่ผมอยากดูสดเหมือนกันครับผม แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบวง Dept ครับผมมาให้กำลังใจแล้วก็มาดูวง Dept ครับ
ผมแน่นอนครับว่าต้องเป็นทิกเกอร์กับโมนิก้าครับศิลปินน้องน้องจากค่ายเรา
ครับก็ผม แน่นอน <laughs> ผมพี่จังเลยครับ ผมเชียร์ทิกเกอร์แล้วก็โมนิก้าเหมือนกันครับผม
อ่าของผมก็ทิกเกอร์แล้วก็ทุกคนจากบ้านเรานะครับผม จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Music Genie Record ครับผมก็เชียร์ทุกคนเลย
เราได้เคยติดตาม Guitar Mag กันอยู่แล้วหรือเปล่าคะติดตามกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
จริงๆได้ได้ดูงาน Guitar Mag แบบเป็นไลฟ์ทุกปีครับผมผมว่าแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มา ซึ่งวันนี้ได้มาก็แบบเป็นเกียรติมากดีใจมากครับ
ของเรานี่คือผลงานของเราตอนนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
ตอนนี้มีเพลงซิงเกิลที่ สาม ครับ เพลง Catch the Night ครับผม แล้วก็เร็วๆนี้ครับผมจะมีเพลงที่ สี่ เออ
เร็วเร็วเร็วๆนี้เกือบพูดชื่อเพลง
เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลที่สี่ครับผม yeah
ครับผมเร็วๆนี้ครับ
yeah
แล้วก็เดี๋ยวอ่าอ่า
ก็ ใช่
เอากินเลยเอากินเลย ก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวล่าสุดเราจะมีได้ไปร่วมงาน festival ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับผม ชื่องานว่า
The Exchange Thailand ครับผม
ครับ ที่ World Trade Center ครับผม in Pasay ครับ
ใช่ฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วของเรานี่คือซิงเกิลสามออกไปแล้ แล้ว
ใช่ครับ
ใกล้จะมีซิงเกิลสี่หรือยัง
ใกล้แล้วครับ
เร็วๆนี้ครับ
นี่เลย
ใช่ครับ
ใช่
เร็วๆนี้
อาจจะเป็นไปได้ครับ
เร็วๆมากๆเลยครับ
เฮ้ยเป็นยังไงคะ spoil นิดนึงสิซิงเกิลสี่จะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะคนอื่นพูดเลย
โอ้
เอาคนที่ spoil เก่งที่สุดอาปา
แค่นี้แค่นี้ครับแค่นี้ครับ
เอาเอาเป็นว่าเป็นเพลงที่น่ารักฟังง่าย
พอแล้วครับ
อย่ายิกสิ น่ารักฟังง่ายครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันแน่นอนครับ
แล้วนอกจากนอกจากเอ่อซิงเกิลสี่ที่ใกล้ๆจะออกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีแบบว่า plan คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
จริงๆเอ่อก็มี plan แต่ว่าเดี๋ยวรอทางค่ายประกาศดีกว่าครับผม
แล้วก็นอกจากฟิลิปปินส์ก็มียังมีประเทศอื่นอีกนะครับผมก็รอติดตามกันครับเร็วๆนี้ครับ
แสดงว่าปีนี้ก็คือมี on tour แน่นอน PERSES
โอ้ย
เออโอ้ยว่า
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ เรียกว่าไปไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมวัฒนธรรมครับ
เราต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราหน่อยค่ะเออที่ไหนช่องทางไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ฝากพวกเรา เพอร์เซส ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถติดตามพวกเราได้ที่ เพอร์เซส underscore official ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับผม